สวัสดีค่ะ ชื่อบีบีค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๋องแป้งค่ะ
สวัสดีค่ะ มุ้งมิ้งค่ะ
รู้ไหมครับว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
มีกระดาษกับปากกามาวาดรูปเหรอคะ
ไม่รู้อ่ะ แข่งคณิตเหรอ
ไม่รู้มองผู้ชายเหรอ
ไม่ใช่ อันนั้นมันนิสัยเดิมเราหรือเปล่า
บ้า
Challenge ของเราในวันนี้จะเป็นการทดสอบว่าคุณเนี่ยรู้จักคำไทยมากขนาดไหน
อ๋ออ๋องั้นเหรอ เฮ้ย นี่ไม่อยากจะโม้เลยนะ ตอนอยู่มัธยมอะได้เกรดสี่เอกไทยเลยแหละวิชาภาษาไทยอ่ะ นี่เคยไปแข่งสุนทรพจน์ด้วยนะ จริง
เรานี่ก็มั่นเหมือนกันเนาะ
เนี่ย เป็นลูกสาวพ่อขุนรามเลยนะ เรียนก็ได้เกรดสี่ภาษาไทย
อืม คนเก่งเขาไม่พูดเยอะอะค่ะ
โอเค แต่คนก่อนเขาพูดเยอะอยู่นะ
อุ้ยจะไม่ทำให้อาจารย์มัธยมผิดหวังเลยค่ะ
รอบแรก ท้าเขียนคำไทยทั้งหมดสี่คำ ใครเขียนถูกเยอะที่สุดจะได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
คำแรกกะเพรา
โห ง่ายจังกะเพราใครก็เขียนเป็นปะ
มั่นใจใช่ไหมว่าถูกนะ
มั่นใจค่ะ
มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อืม จริงเหรอ
จริงค่ะ
มั่นใจไหมครับ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อาจารย์ภาษาไทยตอนมัธยม ขอบคุณค่ะ
เห็นไหมบอกแล้วคนเก่งนะ
แต่มีบางคนเขียนผิดนะ
ใครเหรอคะ
ไม่บอกดีกว่า ไปสืบเอาเอง คำที่สองนะครับคำว่ากระเทย
โห ง่ายอีกแล้วคำนี้
กะเทย ง่ายมากค่ะ
ถูกแน่นอน
คำนี้มั่นใจไหม
มั่นใจมากค่ะ
โอ้ มั่นใจไหมครับคำนี้
มั่นใจค่ะ อาจารย์ปานีต้องไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ชักอยากจะเห็นหน้าอาจารย์ปานีซะแล้วสิ
นี่ค่ะ
คิดว่าถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
มั่นใจเหรอ
มั่นใจค่ะ
ถูกต้องครับ
บอกแล้วแค่นี้เอง ก็คนมันเก่งอะเนาะ
โห เก่งสักอย่างบอกแล้ว มัธยมเกรดสี่จ้า
คำต่อไปนะครับคำว่า ศีรษะ
ศีรษะ
แหมคิดว่าถูกไหม
ถูกค่ะ
คุณคิดผิด มันผิด
จริงเหรอ
เออ มันผิด เก่งจังเลยนะครับ ถูกต้องครับ
ดีใจ บอกแล้วค่ะคนเก่งเขาไม่พูดเยอะ
ถูกต้องครับ
เห็นไหมคะ บอกแล้วลูกสาวพ่อขุนรามเก่งอยู่แล้วค่ะ
คำต่อไปนะครับคำสุดท้ายแล้วนะครับคำว่าทยอยครับ
มียากกว่านี้บ้างไหมคะเนี่ย มีแต่คำง่ายๆ เอาจริง
คิดว่าถูกไหม
ถูกค่ะ
นี่ค่ะ
คิดว่าถูกไหมครับ
ถูกค่ะ
แน่ใจเหรอครับ
แน่ใจค่ะ
แหมคนนี้เขา top form จริงๆเลยนะครับ ถูกต้องครับ
นี่บอกแล้วเป็นไง ปรบมือค่ะปรบมือรออะไรเก่งค่ะเก่งสุดยอด
ถูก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 ต้องแล้วครับ
เห็นไหมบอกแล้ว ทั้งสวยทั้งเก่ง แบบนี้หาไม่ได้ที่ไหนนะคะ ต้องคนนี้ค่ะ
I believe I can fly.
นี่นะครับคือโฉมหน้าของคนที่ชนะในรอบที่แล้วนะครับ รู้สึกอย่างไรบ้างครับ
ดีใจมากเลยค่ะ จะไม่ทำให้พ่อขุนรามผิดหวังเลยค่ะ
ไม่ต้องพูดเยอะครูปานีคะจะไม่ทำให้ครูผิดหวังเหมือนกันค่ะ
คำแรกนะครับคำว่าเลทคิดว่าถูกกันไหมครับ
ถูกค่ะ
ถูก
มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอครับ
แน่นอนค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอเคครับงั้นถูกต้องครับ คำที่สองนะครับคำว่าสตรอเบอรี่
ให้ไปเขียนให้ดูไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
บายบายบายเขียนก็ไม่ถูก
ใครเหรอคะ ใครเขียนผิด
มีไงเขียนผิดสตรอเบอรี่ไม่ได้เขียนแบบนั้นนะคะ
ลูกศิษย์พ่อขุนรามปัดตกไปนะคะ
สตรอเบอรี่เขียนแบบคุณแป้งนะครับป่องแป้งชนะครับคำสุดท้ายนะครับคำว่า Facebook
โอ้ยง่ายเกินแก
แล้วทำไมแพ้ล่ะ
คนแพ้ก็
ก็อ่อนให้ไง
อืม คนแพ้ก็ดูแลตัวเองไปค่ะ
เสร็จแล้วยกป้ายขึ้นครับ โอ้โห เขียนถูกทั้งสองคนครับ ถูกต้องครับ
ใครเขาก็เขียนถูกปะ
เห็นไหมบี คนเก่งไม่พูดเยอะหรอก
ใช่
เย้ขอเสียงปรบมือให้คุณแป้งด้วยนะครับยินดีด้วยครับที่ชนะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกวันนี้สนุกมากเลยค่ะ
แล้วคนอื่นล่ะครับ
สนุกค่ะ วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
ครับ เราก็จะมีรางวัลให้คนที่ชนะในวันนี้นะครับ
นั่นก็คือ
เราจะมีภารกิจให้คุณทำครับ
โอ้ยมันต้องเป็นหน้าที่ของคนแพ้ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ครับทางเราอยากให้คนที่ชนะทำ
โอ้ยจัดมาเลยค่ะ
นี่คือ mission ของคุณ
ให้ผู้ชนะไปถามคำถามถูกผิดในภาษาไทยกับเพื่อนๆนักศึกษาให้ครบ 3 คน จึงจะถือว่าเป็น mission complete และเป็น the winner ที่แท้จริง เรื่องแค่นี้ค่ะ กล้วยๆ ค่ะชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ
วันนี้มีคำภาษาไทยมาให้ทายค่ะ ว่าคำไหนเขียนถูกค่ะ
คำนี้ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เก่งจังเลย ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ชื่ออะไรคะ
ทศพงศ์ครับ
อืมชื่อเท่จังเลยค่ะ วันนี้เรามีคำไทยมาให้ทายนะคะ ว่าคำไหนเขียนถูกคำไหนเขียนผิด
เอ่อคำนี้ครับ
อืมพี่เป็นคนจากประเทศ
เวียดนามครับ
อุ้ยทำไมภาษาไทยเก่งจังเลยคะ
กำลังเรียนภาษาไทยครับ
โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพรค่ะ
วันนี้มีคำถามค่ะ มีคำไทยมาให้ทายค่ะว่าว่าว่าคำไหนเขียนถูกคำไหนเขียนผิดค่ะ
คำนี้ค่ะ
คำนี้เขียนถูกค่ะ เก่งจังเลยค่ะ อยู่สาขาอะไรคะ
รัฐประศาสนศาสตร์ค่ะ
ไปเรียนกันเยอะๆนะคะ มีแต่คนเก่งๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ให้พวกเราด้วยนะคะ 1 ไลค์ 1 แชร์เท่ากับ 1 คะแนนของเราค่ะ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ